มากันที่ข่าวต่อมากันบ้าง พาไปที่จังหวัดน่านนะคะ คณะกรรมาธิการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมวุฒิสภาลงพื้นที่จังหวัดน่าน ศึกษาดูงานปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า ที่ห้องประชุมเจ้ามหาพรหมสุรธาดาชั้น หก ศาลากลางจังหวัดน่าน นายชีวภาพชีวธรรม ประธานคณะกรรมาธิการ ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมวุฒิสภา นำคณะกรรมาธิการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมวุฒิสภา ลงพื้นที่จังหวัดน่าน เพื่อศึกษาดูงานเกี่ยวกับปัญหาไฟป่าหมอกควัน ฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า โดยมีนายนิวัฒน์งามธุระ รองผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน พร้อมด้วยส่วนราชการ หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุมและนำเสนอผลการดำเนินงานของจังหวัดน่านในห้วงที่ผ่านมา
สำหรับแนวทางการแก้ไขปัญหาไฟป่า พี เอ็ม สองจุดห้า จังหวัดน่าน มีมาตรการยกระดับป้องกันและแก้ไขปัญหาของจังหวัด คุมเข้มทั้ง สิบห้า อำเภอ พร้อมยกระดับความเข้มข้นนำร่องใน สาม อำเภอ ได้แก่อำเภอนาน้อย อำเภอนาหมื่น และอำเภอเวียงสา จัดจุดเฝ้าระวังการดับไฟป่าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และดำเนินคดีต่อผู้กระทำผิดกฎหมาย ในกรณีเผาในพื้นที่โล่งทุกชนิด และออกประกาศปิดพื้นที่ป่าอย่างเข้มงวด โดยยึดเขตพื้นที่การปกครองเป็นหลัก และใช้กลไกระบบสั่งการแบบเบ็ดเสร็จ พร้อมทั้งกำชับผู้ประกอบการ ห้ามเผาวัสดุทางการเกษตรทุกชนิด และปฏิบัติการร่วมกับภาคีเครือข่ายภาคอื่นๆ เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาดังกล่าวค่ะ
ค่ะ ก็ถือว่าทุกหน่วยงานยังคงทำ